ทำไมเราต้องติดตั้งประตู Giesta กับ K Space Solution และเรามีความแตกต่างกันยังไง ไปดูกันเลย Giesta ตัวเลือกที่คนรักบ้านต่างก็ใช้กัน นอกจากตัวคุณภาพสินค้าที่โดดเด่นแล้ว มาตรฐานการติดตั้งก็สำคัญไม่แพ้กัน เรามาดูกันว่าทำไมการติดตั้งกับบริษัท K Space Solution จึงเป็นตัวเลือกที่ลูกค้าเลือกใช้บริการกัน อย่างแรกก็คือ K Space ของเรามีการติดตั้งที่ได้มาตรฐาน และเป็น Cottem Certified Dealer ซึ่งลูกค้าไว้วางใจและเข้ามาใช้บริการกับทางเราค่ะ สอง ช่างของเราให้ความสำคัญในการตั้งดิ่งและฉาบจากเลเซอร์วัดขนาดตามระดับจริงค่ะ เราใช้ยาแนวที่ได้มาตรฐาน เพราะเราให้ความสำคัญกับการยึดเกาะการกันน้ำและคำนึงถึงการใช้งานระยะยาวของลูกค้าค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จหากลูกค้ายังไม่ใช้งานในทันที ทางเรามีการห่อหุ้มพลาสติกให้ค่ะ เพื่อป้องกันสิ่งเลอะเทอะจากปัจจัยภายนอกค่ะ มีการทดสอบการใช้งาน การตรวจสอบความเรียบร้อยหลังติดตั้ง และมีทีมงานคอยแนะนำการใช้งานที่ถูกต้องทุกจุดให้กับลูกค้าค่ะ หากพบปัญหาในการใช้งาน ทางเรามีผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำแนะนำตลอดการใช้งาน และมีการรับประกันในการแก้ไขค่ะ นอกจากติดตั้งบ้านใหม่แล้ว หรือท่านใดที่ต้องการรีโนเวทเปลี่ยนประตูบ้านใหม่ทาง K Space Solution ของเราก็มีบริการรื้อถอนประตูบานเก่าโดยช่างคุณภาพของโรงงานเราเองค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจประตูสวยๆ Giesta ติดต่อมาที่ K Space Solution ของเราได้เลยนะคะ